เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โอ้ย เอา ไม่ยั้งแล้วมาดิ เอา เอาอีกแล้ว มันลงไปได้ไงอะ เอา โอ้ ไปอีก ตกอีกดิ ว่าแล้วไปอีก เอาขึ้นแล้ว เออ เอาลงพูดอีก <laughs> ไป แล้วละละแล้วละละ ไปเที่ยวไทยก่อน
บ่
ไปเที่ยวไทยก่อน
ไม่ไปวัด
ฮะ
ไม่ไปวัดไม่ไปวัด
มองใด มองใด มองใดล่ะ
ไม่ไปวัด
มองหูจัก
นี่แม่เห็นว่านี่เห็นหลังนี่แม่
เนี่ย ขาวๆเนี่ย <laughs> มันเป็นไงครับ วันเกิดบ่ <laughs> ร้องของ